ข้อแรกอะไรนะลืม ฆ่าสัตว์ก็
ห้ามฆ่าสัตว์
เคยฆ่าแมลงอยู่เนาะ
จริงเหรอ ทำไมใจร้ายแบบนี้อ่ะ
ทุกคน
แหม
แหม
จริง ชีปอมปอมปอมมาก
ปอมปอม ปอมปอมมาก
ปอมมาก
โอ๊ยไม่ค่อยฆ่าสัตว์เนาะ
แหม ปอมปอ
ปอมปอม
ยุงมาก็แบบอุ้ย
ม แหม โอ้โห แล้วข้อสองล่ะข้อสองอะไรนะ
ข้อสองห้ามพูดเท็จปะห้ามลักทรัพย์
หลักสาม
โอ้ยไม่รักทรัพย์ไม่เคยนะแกเคยรักไหม
เคยบ้างวะ
โอ้ย มันคิดอ่ะ มันคิด
ยัง ยังลบเพื่อนนี่นับไหม
โอเคนับแล้วข้อสามล่ะ
ข้อสามห้ามพูดเท็จ
ห้ามพูดปด
ห้ามพูดปด
แค่เมื่อกี้บอกเป็นนางฟ้าก็ปดแล้วค่ะ
อ่ะ
อยากเล่นอยากเล่นนะพี่ปอมปอม
แรงนะ ข้อสี่
ข้อสี่ห้ามเลยนะ
ห้าม
ข้อสี่ห้ามเลยอ่ะ
ห้ามดื่มสุรา
ไม่ใช่ห้ามอะไรไงนอกใจอ่ะ
อันนี้เอ้า
อ๋อ
ไม่ห้ามมือที่สามอ่ะฟิวฟิ
ไม่ ไม่มีหรอก
ห้ามมือที่สาม
วประเวณีอ่ะ
ไม่มีหรอก
ห้ามประเวณีไม่มี
ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ข้อสองห้ามขโมยข้อสามประพฤติผิดในกามข้อสี่พูดคำหยาบเพ้อเจ้อไว้
อ๋อ
เห็นไหมข้อสี่
เพ้อเจ้อ
อ่ะ
ปอมปอมโอเคนะ
เออ
พรุ่งนี้ไม่เห็นเจิ้นไป
เขาบอก
PR นะคะ
ห้ามพูดเท็จพูดหยาบพูดส่อเสียดใช่ไหมส่อเสียดห้ามเพ้อเจ้อค่ะแล้วก็
อืมอืม อื ม
ห้าตั้งใจงดเว้นจากดื่มสุรา
อื ม ได้เลยเจิ้น
ตกนรกก็เจอพี่ครับตกนรกก็ไปเจอกันอะทุกคน
อีกแล้วเหรอ
ทักกันด้วยนะ
อย่าทำเป็นลืมเรากันนะ
ทักกันด้วยนะ เราจะเจอกันหลุมไหนอะ
ไม่รู้เลยวะ ไปไม่ถูกเลยอะ
เจิ้นน่าจะแบบลึกๆเลย
อุ้ย
โอ้โห
ปอมปอมไอ้นะนะนะปอมปอม
ยอ ยอก
น้องปอมปอมนี่